อ่อมหอยจูบค่ะพี่น้อง หอยจูบหน่วยใหญ่ๆ อ่อมหอย ใส่น้ำล้างครก เติมผงนัว อ่อมใส่บักบวบ อืม ใส่ดอกแคพร้อมมื้อนี้ โอ้ มีบวบติดมานำ อืม
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จัดเมนู
อ่อมหอยครับมื้อนี้อ่อมหอย ใส่กับบวบโอ้หลายเลยครับผักดอกแคแน่มื้อนี้เอา ปลาร้ามาจ้ำนำอยู่ครับมื้อนี้ กับต้มหน่อไม้เนาะครับเนาะมามาครับมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้
นี่เป็นอ่อมหอยจูบหรือว่าหอยขม หน่วยใหญ่ๆ อืม ปลาติง ลมแรงเนาะ ลมแรงพัดข้าวเย็นเบิดล่ะ ลมพัด อ่อมใส่ดอกแค อืม ยังได้ใช้ไม้จิ้มอยู่ อืม อืม ข้าวก็เหนียวพอข้าว
สมชื่อบ่ข้าวเหนียวครับ
อุ่นข้าว อั่น อุ่นข้าวเย็นน่ะ มันบ่เหนียว อือ เอาเกือกน้ำอันนี้ก่อน ปิ้ง ปิ้งปลาร้าตอน
อืมจูบบ่ขึ้นเลย
กินกับต้มหน่อไม้ล่ะ อืม มันคือบ่ขึ้นบัดนี้
ครับ
ตัดก้นกว้างโพดว่า
บ่ว่ากันอืม
อืม อืม
ย้านย้านมันบ่ออกนี่จูบแรงย้านปุ๊ดลงคอ <laughs> ดีลัดทัน
อืม <laughs> เสียงอยู่บักหอย <laughs> น่ะ
น้ำก็ยังตักมาหลายอยู่ไปไสเบิด
เอาใบตองรองมันอยู่ใต้ใบตอง อืม
หน่วยใดจิ้มบ่ออก หน่วยใดจูบบ่ออกจิ้มเอาครับ <laughs> รอผิด
อืม
โอ้ผักอยู่ซื่อเด้อผัก
อืม
อือ อืมกินเนาะ ปิ้งบ่เปื่อยปานใดเนาะ ถ้าเปื่อยนี่สุดยอดเลยนะ
ฉีกเป็นตอนเลย อืม
อืม
บักหอยก็ลงงมเอาอยู่ในหนอง มีการงุมเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ใหญ่ อืม มันจั่งได้น้ำ ได้น้ำนำ จูบบักหอย อืม
<coughs> โอเค
อืม ข้าวก็คัก เหนียวตุ้ยตุ้ย ก็สมชื่อหั้นล่ะเนาะ
ข้าวเหนียวนะ
ต้มหน่อไม้ไล่จืดดี
เป็นน้อย โอ้ เผ็ดตัวพริกร้อนนี่
อ่อมขุ่นขุ่นแนวนี้แซ่บ
เอาพริกร้อนกันเผ็ด
เอ้า อ่อมข้อยคือจั่งบ่ได้ใส่พริกหลอ
อืมพริกอยู่นี่พริกอยู่นี่ พริกอยู่เจียว
อืม
เอาพริกหั่นอยู่ถ้วยแก้วครับกิน จำถ้วยปลาแดก
ใส่อันนี้ ใส่บักบวบน้อยนำ บักบวบน้อย บักบวบ อั่น อิหยังเกาะ สมัยแต่กี้เพิ่นว่า แบบหน่วยน้อยน้อยสั้นสั้น
หมวกหอมเผิน
มันหอม อืม บ่ออกหน่วยนี้ เพิ่นว่ากินข้าวใหม่กับบักหอยจูบ แต่ว่าทางบ่ทันมีข้าวใหม่อยู่
นั่งอยู่
อืม คือเป็นกะเว้า เอ้า พอจะจิ้มเข้าไปพู้นน่ะ
เป็นจั่งใด
อือ หนีบทางอันนี้มันกว้าง
จูบขึ้นจักหน่อยนี่หน่วยใหญ่บ่
มันก็เลยบ่ค่อยอยากขึ้นเนาะ
อื้อหือลม ลมมาแล้ว
ลมก็แรงมาทีละบาด มันซ่อนข้าวเหนียวติดมือ
อื้อหือ จูบบ่ขึ้น
อือ โอ้ จิ้มเอาดอกอะ แต่ว่าแต่ว่าเวลา
ลมละฮ้อน
เวลาเราจูบเอาอยู่ในอันนี้มันมีข้าวเบือมีอันนี้นำ มันจะได้อรรถรสกว่ากัน <laughs>
แซ่บเด้
กึดกาดกึดกาดดังเลย
<laughs>
อือ
อรรถรส
อืม
อืมผัก นี่ผัก
ใส่ดอกแคอ่อน
หวานดีเด้อครับว่า อืมเอาลงหน่อยหอย
อ่อมมื้อนี้ก็เครื่องหอม ใส่ผักกะแยง หอมหอม ใส่ผักกะแยงกับผักชีพร้อม จูบหอยแล้วก็ซดผักทีหลังบาดนี้ เอาข้าวเหนียวยุบ ข้าวเหนียวก็เหนียวตุ้ยตุ้ยเลย
อืมบ่ขึ้น จำมันก่อน
มือลุยแล้วก็บ่วงซด นี่ล่ะ หอยเนาะ เราก็ต้องได้ อั่น จับ อืม
นี่เหรอ
ไปตักน้ำมันเหี่ย น้ำอ่อม บวบหน่วยน้อยน้อยขอลอแคแลนี่หอมดี
รูปบักพริกหั่นครับเมื่อกี้เผ็ด <laughs> แซ่บบ่
ครับ
<laughs> เผ็ดเด้อนี่
ปิดเลย
มื้อนี้ข้าวเหนียวครับมื้อนี้ <coughs> สมชื่อครับมื้อนี้ข้าวเหนียว
เหนียวตุ้ยตุ้ยติดมือ
ใส่กับ ใส่กับอ่อมหอยครับใส่ผักหลายๆครับมื้อนี้โอ้ยเอาปลาร้ามาจ้ำนำเนาะครับเนาะมื้อนี้ มันก็สิมีลมนะครับมื้อนี้มันก็สิมีดังเป็นมาบางบานเนาะครับเนาะ
กิน อั่น ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้กับ อั่น ปลาร้าตอน <laughs> ปิ้งเอาค่ะพี่น้อง บ่แม่นแบบดิบ เอามาปิ้ง ปิ้งสุกแล้ว เราก็เอา อั่น ผงชูรสโรยจักหน่อย แล้วก็ใส่ อั่น บีบบักนาว ให้มีรสส้มนำจักหน่อย เอามาจ้ำแซ่บดี เอ้า มื้อนี้ก็อิ่มเรียบร้อย เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ